หยังมาสู่กิน
โอ้สบายดีพี่น้อง
น้อย
อันแกงหน่อไม้เพิ่นมาแล้วเพิ่นบ่ไปกินจักเทื่อเพิ่นเมื่อยห้องแล้ว
โอ้นางอ้นกับนางน้อยเพิ่นแบ่งแกงหน่อไม้มาให้กินเด้อจ้าฝากขอบใจเพิ่นเด้อ
โดย
อันไปหาบ่ซุมเจ้านั่น
แม่นไปขุดจิหล่อพร้อมไปหาหน่อไม้
ได้หลายบ่
ได้พอกินได้จิหล่อหกสิบโต
โอ้ได้หลายก็อันเด้อวันหน้าชวนน่ะเด้อข้อยก็มักขุดได้เป็นกิโลนั่นเออแล้วกับหานี่น่ะข้อยมักหา
บ่ แม่น
มามักขุดไปตาแซ่บเลยเนาะนี่คนเข้มข้นพี่น้องโอ้ขอบมกขอบใจเพิ่นหลายๆ
แซ่บ ตัวใหญ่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 กันเนาะ
เอาหยังนะอ้นมาให้นะมาเบิ่งนี่มาเบิ่งนี่เอามาพี่นะแจ้งแจ้งโอ้ยนางอ้นคือบ่ย่านบ่
ฮะ
มามองแจ้งแจ้งผู้ผู้ผู้โอ้โหขอยรถย่านเด้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาไปเบิ่งผู้โน้นนะไปเบิ่งผู้โน้นเบิ่งนะเลขขี้เข็บอ้นซื้อเลยเลขขี้เข็บโอ้ยมันสิตายนะนางนี่เอานี่นะ
บ่ไต
ป้ามาใช้นี่
มาแต่ฮูจิโร่
อ่าเขายันแม่นโตเขาเห็นน่ะเขายันแม่นน่ะ
อุ่นน่ะว้า
อีหลีเขาซับมันได้อ้นเอ้ยขี้เข็บพี่น้อง
โอ้ยกระชับมันจะ
ป้า
อยู่แต่ป่าบ่บ่ค่อยเห็นเพิ่นดอก
นางอ้นเอาขี้เข็บมาให้พ่อเฒ่าบ้านอันบองยาบ่
เอออ่ะบองยาอะไรนี่หายาดีเลยนี่
ผู้เจ้าท่าข่อยโดนบ่นี่บ่ขอบใจหลายๆเด้อหาข่อยโดนบ่ค่อยขายเลขให้เขาเขาฮักเขาเมื่อบางใดนี่หนึ่ง
จักดนบ่ดนเลยกินก็อิ่มเลย
<laughs> ขอโทษขอโทษ
ตั้งแต่แก่ตอนโทรเนาะ
ให้รอเนาะโอ้ยโอ้ย
โทรตั้งแต่ตอนแก่
ล้างแล้วใส่ขวดอันนั้นเลยใส่ขวดเหล้าเจ้าเลยนี่พอทาวันนี่บองเลยนี่
เมฆเอ้ย เราสิบองอยู่บ่ข่อยละย่านแท้เราได้ข่อย
เอาสิเป็นหยัง
ย่านขี้เข็บได้พี่น้องเอ้ย
เขาเราบองว่ามันเป็นยาดีอันนี้นะ
บ่
อืม
ดีจำลังเจ็บแอวแม่วะ
ไอ้สังวะไอ้สังวะโอ้โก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 ไอ้สังวะ
ยายเป็นตะยานจะจับบ่
บ่แล้วมันจะไปจับมันก็ถอดเลยเนาะ
ไผเอานี่บ่ บ่ไผเอานี่ฮะ
คอยได้เอา
เพิ่นหั่นแหละ
เอานะแม่เลขขี้เข็บนะ
อืม
อะไร
เออเอาแล้วแหละหูสามพันกีบนะอ้นเอ้ย
เอาเอาสเล็กขี้เข็บ
เนาะคนที่ซื้อเลขเอา
เล็กขี้เข็บซะ
จับได้ไหม
เออเราไปตีงเลยยายอันนี้คอยแล้วคอยอีก
อ่ะ
ไปยังมาขายเลขยังมายังเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวจะอีสังเห็ดยัง
ตัวบักใหญ่หนึ่ง
อุ้ยนางอันนี้เช่านะ
อีแม่ย่าน
มันบ่ไปหาเจ้าดอกโอ้ย
ย่านได้ย่านได้
ขี้เก็บพี่น้องเอ้ย
มันก็อยู่แต่มันนี่เด้
โอ้ตัวบักใหญ่ว้าย แต่ว่า
เฮ้ย
มันจะว่าว่าคันกูขึ้นได้นี่ผู้ใดจะได้แลกก่อนหมู่
เรื่องได้นะ
ขาบวมย้อนดอก
เออโห้ยบ่แม่นแต่ขาบวมโซ่เลย
เออ
โซ่อ่อนเลย
เออ
โซ่กันเอ้าก็ลองมึงเนาะเบิ่งดีๆนะกว่าเออ
หมู
เอาเพิ่นบ่กินบ่เพิ่นบ่อันนั้นบ่บ่บองบ่
เราบ่เอาดอกข่อยเห็นมันใหญ่กว่านี้เอ้ยมันอ้นคือบ่ย่านขี้เข็บเนาะ
เราก็ย่านคือกัน
เอาไปหาสิเก็บสิเก็บ
เอา บ่เอา
เอาเลขขี้เข็บให้ก่อนเด้อ
ทอดกิน
เบิ
ปลาโตเมฆยามันสิครบ
ด
เจ้าบ่เห็นบ่คนจีนเขาทอดกินนั่น
เจ้าลูก บ่เอาไปโอ้ยเว้าหอดกินเว้าเลยเมฆยานะลูกล่ะ
ยายาอ้ายย่านนะ
เอาทอดกรอบๆเขาก็หยำแซ่บยังนี่
โอ้
อื
กินลองกินแล้วว่า
บ่ค่อยค่อยคิดว่าหูอันค่อยคิดว่าหัวมันนี่นะค่อยคิดว่าหัวจิหล่อมันมันคือได้
เอาหูเท่าไรของเจ้านะเอาสามพันบอกของเจ้านะ
มันคือหัวจิหล่อเออ
ป้าเป็นตาย้านแฮงอีหลีเนาะ
สาม ข่อยหาข่อยจะเอาหาพัน
คือเด็กหัวจิหล่อว่ะ
ว้ายเกือบนิ้วกูซะแล้วว่ะ
เออ
อันนั้นแหละเขาจังบุจกเวลาคุจิหล่อนะ
ป้าแถวดงอ่ะบ่
อืมดง
อย่าไปเด้ออย่าเฮ็ดได้เจอ
บ่แม่น
เมื่อนั้นเขาก็พ่อเนาะเนาะเอาไปลูกหลานกู
ตัวใหญ่ซำนี้แหละตัวช่วยพุดในผักหวยเห็นบ่จ๊ะ
เออภาคห้วยอ่ะบ่
ภาคหัวเหีย
เลยกระโดดน้อยๆพุดเลยแค่นั้นนะ
เออ
พุดแล้วพอตัวใหญ่เลยซะ
ข่อยคุดกับพ่อโตต่ำกันนี่แหละ
โทรศัพท์มัน
เออ
โอ้ซับมันก็
ซักบ่ขาดไปยันแม่น
มันก็อันนั้น
ข่อยก็จะเลอะๆไหลๆออกมาเลยข่อยก็เลอะๆไหล
อ่าซับมันก็มีโหนี่แหละ
น้อยไปได้
ว้าพี่น้องเอ้ย
เจ้าเฮ็ดอันใดมันคือออกได้เจ้าคือเจ้าเอามาได้
ไงแท้ไงว่า
ฮะ
ชักลูกหลานมันเป็นอันนี้แหละ
เฮ็ดอะไรคือว่าเอามาได้
ลูกหลาน
อ้าวก็เอาใส่ขวดมาเลยแหละ
เฮ้ยจับเบาะเฮ็ดอะไร
โอ้ยนางอ้นบ่เป็นคนจับหรือว่า
เออเพิ่นซะแล้ว
นางน้อย ว้า
จับใส่ขวดนี่
ใครจะไปเห็นเห็นแต่มาทวงป้า แม่ขี้เข็บแม่ขี้เข็บว่ะ
ยอมใจนางอ้นเจ้าคือเก่งแต่บ่อ้นโอ้ยบักลาแค่มันมันออกแล้วบ่น่ะ
บ่
<laughs>
เอาแล้วอย่าได้เจ้าเอ้ยเอาไป
แล้วสดๆเลยได้
เฮ้ย
ย่านเอ้ย
สดๆเลยได้นี่
คุยเด้อเลยลูก ขี้เข็บบ่มันยังบ่ละคอยโอ้ยบักลาเด้อเบิ่งเด้อมัน
อยากเบิ่ง
อยากเบิ่งแม่เอ้ย
มันห้าวนะครับโอ้ย
เออ
ล่าได้เจ้าโซ่เลยได้น่ะ
ไข่เลยแม่เอ้ย
โซ่ได้เมฆยาได้อ้ายเอ้ยยาได้
เอาขนมมามากินนะ
ไปเอาขนมให้น้องไปเลยไปเอาตะวันให้น้องไป
น้อง
เออเออเอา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 
ไปจับได้แม่เอ้ย
อย่าให้เห็นเด้อ
เบิ่ง
เห็นเพิ่นมากบ้องยาวเนาะว่าจังหวะจับมาให้
โอ้ย
เราบอกกินบองยาขี้เข็บนั่น เราก็บ้านยาเราก็มีอยู่
เห็นลูกวัดแล้วมีแต่โตใหญ่ๆเนาะแม่
อ่าแซ่บเป็นแซ่บมามามาท้องกัน
ใหญ่ๆอัน ลูกวัดบองยาแต่แต่ตอนน่ะกะ
แซ่บ นั่ง
สำแขนพี่ก็มี
เอาออกจากลูกเจ้าเนี่ยนะอดเลยมันมันเสี่ยงโอ้ย
จับได้
ตายแล้วมันไต่ออกแถวนี่ไปไล่ล่ามันเด้
มันสิไปไต่
อย่านได้
เออไล่ล่าได้เพิ่นเอาไปโผล่ในบ่อนนอนเฮาดิ้นตายเลย
เอออะไรอย่างงี้
มือนั้นเลยเนาะ
โทกันเนาะพยันแมนตัวเดียวกัน
ขาดครึ่งเลยได้
คนเดียวบอกเลขนี่แล้วเอาอีกแล้วบ่เนาะ
ถ้ามันขาดเครื่องแล้วมันก็แล้วแล้วมันก็คนละโตเลยเนาะ
ของเจ้าสามของข่อย ห้าของข่อย เลขของข่อย
คนกระเบิดหกสิบให้บ่ถือจับงวดนี่
โอ้ข่อยยังหมดหลายข่อยก็บ่ถือข่อยก็บ่ถือเลขคือกัน มันบอกยังเครียดนั่น หลาย
ยามถือก็ได้หลาย
หลายแสนเออเอออันนั้นมันย่ำถึงได้หลายเอาท้องมากินนะ
แม่เอ้ย พุ่นน่ะแม่แม่เอ้ยเพิ่นดีไข่เลยเพิ่นเต้นได้แม่
พอดี พอดีเบิดแกงมาใหม่กับเบิดเท่านี้
คือจะแซ่บเลย
แม่เอ้ยเจ้าเบิ่งร้านเจ้าผู้เต้นแล้วแม่
อืม
เป็นกิโล
เฮ้ย
ยังบริพากันอาบน้ำแต่พาแต่ออกตะการ
บ่
แม่เอ้ย
ว่าอาบน้ำเลยนอนเลยเนาะ
ห้องนายเด้อมือหนาเด้อไปนำเด้อ
อีแม่อยากไปจับอันนี้นะมือ
อืม ก็อยาก
กิโลมืออื่น
ไปคุดที่รอเออไปนำกันเนาะ
เอาเข่าไปกินพร้อมเลย
คนก็หยุดพอดีเอาเข่าเนาะไปกินเนาะ คนก็ที่ห่อเข่า ผมมีใครนั่งฟ้องกับไปโรงเรียนเช้าไปสามคนเท่าเนี่ยละวะ เนาะ
กับ
โหป้าโธ่
แม่นบ่
น้อง
แซ่บพุ่นนะ
แคน
สรุปค่ะ
สี่คนพอดีแหละไป
อันนี้พี่ฝากไว้นะแม่กุ้ง
อืมฝากไว้โอ้ตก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 
หยุด ขุบซะขี้เข็บนะแม่เอ้ย
อ่าเบิ่งดูหาเวลาจะ
เอ๊ะรถเจ้าเป็นแนวนี้
ซ้ำ นางทองก็กินข้าว
สบายดีจ้าปะลุง
กินข้าวก็แกงหน่อไม้ มันบ่เยอะเฮ้ยมันหลอกมาจ้าค่ะแม่เฮ้ย
มาลองกองแกงมาลองกองแกง
เฮ้ยไปหายจับไปเลย
กินรสท้องแซ่บบ่ท้องแกงหน่อไม้นะ
คอยละคอยอีกที่สร้างเขาบ่มาจากเถื่อว่ะ
เขาหากับเมื่อตะกี้นี่ พวกซื้องัวนี่เขาสิขายงัวนะ มันถือผ้าเขาท้องหัน
เอาเงินใส่
เออบ่เออเขาเขาก็ยังว่าโอ้ย ไปเจ้ารถเขาว่าเจ็ดล้านห้า โอ้พอดีเขาขึ้นในใจหมดเงินหมด โอ้ยเงินสองล้านหมดเงินเลยเจ้าเจ็ดล้านห้าเจ้ามันไปซื้องัว เนาะ
แม่ก็ลูก
ถือผ้าแล้วก็มีลูกอีกหนึ่งโตโตอยู่ท้องก็ถือผ้า บัดนี้ไปจะซื้อได้เนาะเดือนสองออกลูก ได้สามตัวโตพอดีเลยเนาะอ้นเนาะมันก็พอซื้ออยู่ได้
อ้าวบ่ได้ให้ หกล้านบ่ได้บ่
ฮะ
หกล้าน
โอ้เขาจะเจ็ดล้านว่าสิอันยายเพิ่นสิซื้อให้เลี้ยง แต่ว่าบ่มีคนเลี้ยงเราสิซื้อให้คันสิมีคนเลี้ยงเราเลี้ยงเลยบัดมันมันออกลูกแล้วแบ่งกับเราเราเว้าจังซี่แม่ข่อยน่ะ ผัวข่อยพาราบอเราเจ็บออดแอดออดแอดเราบ่มักเลี้ยงแล้วก็ยากยากแต่คันบ่แล้วก็ยากได้แม่เอ้ยว่าเดี๋ยวมันมันเป็นภาระ
ซื้อแล้วแม่ เลี้ยงงัวมันได้เป็นภาระลีใดได้เบิ่งได้แยงมันได้
ภาระอย่างใหญ่หลวงข่อยบอกโลดคือคักๆขนาดแบ่ของเจ้าได้สะอ้น
เฮาเลี้ยงสัตว์บ่ได้เฮานะ
ข่อยก็เลี้ยงบ่ได้แบ่บ่ยังมันแซ่บเลยนัด
เลี้ยงแล้วมันอยากตายมาลงจองจ่อยโลด
มันกิโลนัด อืม
กิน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 
อืมกินกินแซ่บนะ
ใส่แมงกิโล
แซ่บบ่ทอง
ครับ
บ่เซฟนะใด
เออ ผักแท้
อีเมียทวงกัน
ยิ้มยิ้ม
ตอนนั้นใส่ไปตอนใส่พวกอันแป้งนัวนะ จอกจอกเลย
นะ
แป้งนัว
นัวเลยเนาะ
เอาซองจองก็หันเลยกว่า
ถุงหนึ่งนี่ทอดบ่หามื้อเจ้า
บ้า ห้ามเผาไปโซที่
เอาอีเมียว่าซองจอง
น้ำตาล
เออแม่น
พอใส่น้ำตาลนำน่ะ
โอ้แซ่บได้อดเลยสูตรใหม่บ่นี่เนาะ
อืมพอใส่น้ำตาลนำ
อืมใส่น้ำตาลน้ำพร้อม
อืม
แต่ก็แกงเห็ดได้กินก็จะแกงเห็ดไม่ใส่น้ำตาล
นัวแซ่บ เทเอาเทให้เราด้วยอะไรเนี่ย
บ่มีไฟบ่ พอชิจี้ขี้เก็บกินเนี่ย
เทเนี่ย เออได้ได้ได้
เอ้ยแม่เอ้ย
ถ่ายคลิปไหมเจ้า อืมเก็บกินนะตายโลดใส่มัน กินนะ ของแปลกๆเอ้าไปเสยนัดยังไม่หาใส่น้อง มันจะสลบ
สโลปจางผู้เขียวมือหนึ่งสีแล้ว
เอื้อยมันน่ะปากเหม็นเหม็นอีลุง
มันไม่อยากกินน้ำอันเนี้ย
ไปไปน้ำน้ำให้น้องกินน้ำน้ำ มันกินน้ำเย็นนะมันไออยู่ เอามาอีกน้ำนะเดี๋ยวมันน้อยโพด
พอแล้ว
มันสิเลี้ยงเบียร์ได้มันเบา
กินอยู่เบดมือเลยมื้อนี้
เออก็นั่งถ่าแบบอนาคตแล้วนี่
ไปกันแรกสิครับ
ชอบแม่นะ
ระวังขี้เข็บหลุดออกเด้อขี้เข็บหลุดออกเด้อขี้เข็บออกเด้อ
บ่ออกโอ้ยเผาอยู่
เนี่ย คนเนี่ยเป็นตะยิกกะเนาะ ทำไมเนาะ
ก็แล้ว ออกแม่ขี้เกียจนะอ้นเนาะ เขาได้เงินได้คำมา ของ
โดย
เอานะให้คอยนี่
เจ้าเจ้าเอาใส่เอาเอาเอาใส่ถุงมาเคลียร์ไปข่อยเด้อข่อยจะกินมื้ออื่นเช้า
โดย
บ่ได้ข่อยเอามื้ออื่นเช้าแห้งแซ่บแห้งหอมต้มหน่อไม้เนาะ
อืม
เอาเลขเพิ่มให้คอยนี่ฮะ
อุ่นนี่แหละ
อืม
อุ่นอีกรอบนึงอะของครับ
เอาน้ำไปกินแน่ๆน่ะ
เลขเพิ่มเลขเพิ่ม ขนมมันเบิดละติ
ไม่เพิ่งเนาะ
สามพัน ผ่าไปช่างสักคือบอกเอาขืนจะคืออัน
ไหน อะไรเอาขึ้น
แห้ง
บุญแล้วคน
แห้งน้ำ
ถ้าพ่อแม่ก็เห็นซอยแล้วเราเป็นดีก่อนเลย
เอามันยังเห็ดยังมันคือบ่มาค่ะ
ถ้าเอื้อยคนไปกลัว สามมื้อคนเว้าแล้ว สิให้เงินดอกข่อยบ่ได้ให้เบี้ยคนละดอกมาก็เลยมาซอยแม่เฒ่าเขากับปากแม่
อืม ไปเถาห้างไปเถาห้าง
เออเจ้าห้างเจ้าเอาก็แม่นแหละเนาะเขาก็เคยปากเนาะ
อืม
จักสิว่าอะไรแล้วผม เรื่องเว้าอยู่ในปากเลยเนาะ
มาเขาเจ้าผู้ห้องกับเขาเจ้าก็ห้องเขาเจ้าเขาเจ้าเก่าไหลเออเดี๋ยวนาง
เอาเลขแม่คนเพิ่งเนาะ
เอาคันผู้นับถือก็นับถือคือเก่า
นางว่า เออนางพูดไปเลยฮะ
เอามายังอีกบัดนี้ฮะ เอาเลขอันนั้นนั่นมันเลขที่เก็บนะมันบอก
อืม
ศูนย์ศูนย์หกศูนย์สองศูนย์ มูลค่าเท่าใด
สามพันกีบ
สามพันหมดเลยเนาะ หนึ่งสองสามสี่ห้า
หนาวแล้วได้เมฆก็ไปยังเมื่อบ่
หกสามสิบแปด
เจ้าก็เล่นแอปอยู่ว่าโอน
ไปให้เอื้อยกินข้าวแล้วเอื้อยไปส่ง
โอนเจ้าก็เล่นแอปอยู่บ่
แอปยัง
วัดแอป
นี่
ไอ้เบิ้ลมามื้อหน้าแล้วไอ้เบิ้ลเอาเบอร์อีเมมาเพราะว่าบัดเราโอนเงินมาเราสิโทรสิหน่วยบ่โหยบ่ได้หาปดีกะดี เงินเฮาสิบ่ฮู้
อืม เอาเบอร์เอื้อยก็ได้ อีแม่เราบ่ได้เล่น WhatsApp
เราอยากได้เบอร์แบบว่าผู้เฮาอยู่นำแบบ อันตลอดนะ
เออเนาะนี่ปัดเนาะมาอยู่ที่เลยเนาะ
อืม
เออ
เอาของเอื้อยก็ได้
เออบัด
ส่งให้ได้ของเจ้านะเจ้า
เบอร์โทรมันอยู่เฮือนนั่นแหละอยู่ในห้องไอ้ห่ำมันอยู่ในปึ้ม เขาใส่อยู่หั่น
คลิปนี้น้องพ่อกสิขอลาไปก่อนนะจ้า ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งผักช่องอนัททีเอสนะจ้า คลิปหน้าเจอกันจ้า บ๊ายบาย
อืมอืมแม่น้อยแฟมิลี่
เดี๋ยวคลิปอนัท